สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 4 สำหรับ 4 ไม่มานะครับผมมาเฉพาะ 1 สายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 3 1 และก็ 2 3 นะครับผมตัวกันนะครับผมในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบพิเศษนะครับผมมา 6 1 เข้าโต๊ด 261 แอดมินให้ 612 นะครับผม แล้วก็ในรอบ VIP สายวิ่งสายรูดนะครับผม 31 รอบ VIP ก็เข้าโต๊ดนะครับผม 318 ออก 831 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 0 กับ 4 0 มี 02 05 06 07 และก็ 08 สำหรับ 4 นะครับผมมี 41 42 43 45 แล้วก็ 47 สำหรับตัวกันนะครับผม 17 สำหรับเบิ้ลมี 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 502 705 341 และก็ 043 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ